เฮ้ย นี่ร้านพิซซ่ายังไม่เปิดเหรอเนี่ย ทำไมเข้ามาแล้วไม่มีใครเลย เฮ้ย นั่นเธอ เธอเป็นลูกค้าหรือเปล่า โอ้ยทำไมร้านมันสกปรกเลอะเทอะแบบนี้อ่ะ ฮะ เจ้าของร้านไม่เก็บกวาดบ้างเลยหรือไง โอ้ย พอเข้าไปทางนี้เลยเหรอ นี่ไง เฮ้อเดี๋ยวดิ ใครทำซอสมะเขือเทศหกไว้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ร้านนี้เขาตกแต่งสไตล์แปลกดีนะ ดูดิ มีกุโลกด้วยนะ <laughs> ต้องไปตามเชฟซะหน่อยแล้วไหมไปทางนี้ใช่ไหม คุณเชฟคะ มาเปิดร้านได้แล้วฉันหิว นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วฮะ เฮ้ย อะไรอะมีอะไรเขียนไว้ด้วยอ่านไม่ทันเลย ฮะ อะไรเนี่ย เฮ้ย เธอนี่มันอะไรอะ เฮ้ย นั่นมันเครื่องบดอะไรอะทำไมเหมือนมีหัวคนอยู่ เฮ้ย เพื่อน นายตกลงไปทำไมดังนั้น เฮ้ย น่ากลัว เนี่ยดูสิ มันเหมือนหัวคนเลยเมื่อกี้ เป็นผมคนแขนคน เฮ้ย น่ากลัว ที่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ว้าย เอาใหม่นะ เราต้องข้ามไปให้ได้ ฮึบ Go back now ทำไมอ่ะ เฮ้ยเขาอยู่ที่นี่ ให้รีบกลับไปเดี๋ยวนี้ อย่างนั้นเหรอ ทำไมอ่ะ ที่นี่มันมีอะไร เฮ้ย มีคนวางกับดักไว้เต็มเลยอ่ะ ทำไมเนี่ย เราว่ามันต้องมีอะไรที่ไม่ปกติมากๆแล้วแหละ ที่ร้านแห่งนี้ เราต้องมาตามหาความจริงให้ได้ ค่อยๆกระดึบไปนะ โอ้ย เอ้ย อีกนิดเดียว เอ้ย ผ่านได้แล้ว I can see you เฮ้ย เห็นอะไรอ่ะ อุ๊ อะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไร อ้า แย่แล้วอ่ะ จะต้องมี สัตว์ประหลาดเมื่อกี้อยู่แน่ๆเลย แต่เขาแต่งชุดเชฟนะ ก็ต้องเป็นเชฟแน่ๆเลยใช่ไหม เอ้ยนี่ไงเอ้ยอย่ามาอย่า เราสำรวจเส้นทางก่อนนะดูเหมือนว่า ทางที่เราจะลอดออกไปได้เนี่ย ตรงนี้ ตรงมุมห้องนั่นน่ะน่าจะมีหลุมบางอย่างอยู่เราต้องไปตรงนั้นไปเลย เฮ้ยโอ้ยเชฟมาแล้วเชฟเชฟอย่าอย่าอย่าหูเขาวิ่งเร็วมากเลยอะเอาใหม่นะ เราวิ่งเร็วบ้างไม่ได้เหรอเนี่ยเราลองวิ่งตามเส้นของ พิซซ่าที่ตกไว้บนพื้นดูเพื่อจะรอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะรอดหรือเปล่าเนี่ยอ้าว เรียบร้อยรอดจริงด้วยแค่วิ่งตามเส้นทางที่มีพิซซ่าโรยไว้ โอ้ยแสดงว่าต้องมีคนเฮ้ย นั่นไง นี่นาย หวัดดีหวัดดีนายนายใช่คนที่เอาพิซซ่าไปวางไว้หรือเปล่าเมื่อกี้น่ะ นายอาจจะรู้เรื่องบางอย่างใช่ไหมนายก็เลยบอกว่าให้เรารีบหนีออกไปแต่ว่านายไม่ไปไหนเลยแล้วทำไมยิ้มแฉ่งยืนถืออะไรอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย อ่ะโอเคฉันต้องไปก่อนแล้วนะ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันต้องตามหาความจริงของที่นี่ให้ได้ฉันต้องรู้ให้ได้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเอาละไปกันดีกว่าทุกคน ทุกคนอะไรอ่ะฉันมาคนเดียวนี่หว่าพามเฮ้ย นั่นเขาอยู่นั่นนี่ มีหน้าล่ะ นั่นไงเขาถึงเขียนไว้บนกำแพงว่า เจ้านั่นกำลังจะมา เราต้องหาทางหนีไปให้ได้สักที่หนึ่ง มัน <coughs> ในห้องน้ำนี่หนีไม่ได้เหรอ เฮ้ยนั่นน่ะเอ้ยมีคน ถูกจับอยู่ด้วยนะดูสิ Don't touch เหรอ ห้ามจับเหรอไม่งั้นจะถูกจับตัวไปแบบนั้นสินะ เอาละเราต้องฮึบเข้าไว้ โอ้ยไม่น่าไปโดนเลยไม่น่าเชื่อว่าเชฟนั่นจะกลายร่างเป็นแมงมุมได้ด้วยใครจะรู้เอาละเอาใหม่รอบนี้ต้องตั้งใจกว่าเดิม แล้วอันนี้จะผ่านไปยังไงล่ะเนี่ยอันนี้ผ่านไปยังไงอะผ่านได้เหรอ วะ โอ้ยเราตกลงมา จากข้างบนนั่น แล้วที่นี่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ยใต้ดินเหรอ อุ้ยข้างหน้ามีอะไรแหลมๆอยู่ด้วย แย่แล้ว ดูเหมือนจะต้อง <laughs> ทำอะไรสักอย่างกับมันใช่ไหม นี่ไงแค่ไม่เหยียบโดนแผ่นกับดักก็พอเนาะใช่ไหม ง่ายๆโห อะไรเนี่ย โอ้ยถ้าตกลงไปแย่เลยมองไม่เห็นก้นด้วยโอ้ย ที่นี่มันประหลาดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ รู้สึกไม่ดีเลยอะ เอาละ ยังไงก็ต้องรอดไปให้ได้อะไป โอ้ย กลัวตกจังเลย นี่เหรออ๋อไม่ใช่นี่มันทางที่เรามาเอ๊ะหรือว่าเราหูแว่วไปเองเอ้ยนี่มาถึงแล้วอะไรอะมีตัวอะไรเขียนอยู่ด้วย ให้ขึ้นไปเหรอให้ขึ้นไป ขึ้นไปแล้วจะเจออะไรล่ะเนี่ยหวังว่าคงจะไม่เจออะไรน่ากลัวน่ากลัวอีกใช่ไหมฮะ อยู่นี่เหรอ เฮ้ยเขาอยู่ในห้องนั้นแน่ๆเลยทำไงดี แต่มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วแหละเราต้องไป อะไรนะ ไปเลย อู้ ไปไหนอะเรายัง โอ้ หาทางออกไม่เจอออกทางไหน เอ้ยเชฟยา มันมืดมากเลยนะนั่นน่ะ ดูดิเรามองไม่เห็นทางออกเลยชะแงดูก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี อ่ะวิ่งไปก่อนแล้วกัน โอ้ยโอ้ย โอเคเอาใหม่นะเอาใหม่นะวิ่งไปวิ่ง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 อีกวิ่ง ทางนี้ทางนี้นี่ไงจริงด้วยอู้เรียบร้อยฮ่าฮ่า รอดมาได้แล้วโอ้ ที่นี่ที่ไหนอีก มีตัวหนังสือเขียนไว้แล้วเนี่ยทางนี้เหรอฮึบ ฮึบ โอ้ย ท่อก็เล็กนิดเดียว อะไรอะเลเซอร์ <coughs> ต้องระวังนะ ไอ้ยา โอ้ รอดตรงนั้นมาได้ละเลเซอร์ไปต่อดีกว่า ฮึบ ว้ายอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะนั่นอะทำไมมันดิ้นได้อะเฮ้ยน่ากลัวมากเลย ว่าแต่เราต้องไปทางไหนอะทางนี้ไปได้หรือเปล่าเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เจ้าโครงกระดูกเต้นนั่นก็เต้นอยู่นั่น ขอให้เราหาอะไรนะเมื่อกี้นี่หรอนี่ไงชะแลงใช่ไหม เอามาแงะ แล้วนี่มันห้องอะไรทำไมมีแต่กระดูกห้อยเป็นการตกแต่งแบบไหนเหรอเปิดเปิด เรียบร้อยเจอลิฟต์อะไรสักอย่างหนึ่งไปกันดีกว่าทุกคน โอ้ ขึ้นไปข้างบนแล้วจะถึงทางออกไหมเนี่ย ระหว่างนี้อย่าได้มีอะไรโผล่มาเลยนะ <laughs> โอ้ยเสียงน่ากลัวเวอร์ ให้ไปทางนั้นโอเคโอ้โหอะไรเนี่ย จะรอดไหมเนี่ยดูมีหวังได้เป็นหมูบดเลยหมีบดแน่นอน อุ้ยวิ่งไปเลยย่าเอือ โอ้ รอดมาได้แล้วนะ โอ้ยโดนจิ้มตั้งหลายทีเป็นหมีบดเลย เฮ้ย ห้องอะไรอีกล่ะเนี่ย Help me โอ้ย ช่วยใครอะเธออยู่ที่ไหน แย่แล้วมีคนต้องการความช่วยเหลือ มีคนต้องการความช่วยเหลือ โอ้ยแค่ตัวเองก็จะไม่รอดแล้วเด้อต้องไปช่วยเขาอีกเหรอ ฮึบ ฮึบ ทางไหนอะ เธออยู่ไหนอ้าว เอือเอือเอือ โอ้ย โอ้ย ว้า โอ้ยกว่าจะรอดมาได้ เหนื่อย โอ้ยมันกระโดดลงไปไม่ได้ดิมันลาวานะ หรือว่าต้องเข้าไปในนี้อ่ะ ฮึบ โอ้ เนี่ยเราโดนขังแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่นะมันไม่ได้เอาขึ้นเราทำไมมันเอาลงเอ้ยเราละ นึกว่าจะโดนจุ่มลาวาซะแล้ว เอาฮึบ ฮึบ อะ บันได อะ เออเอา ว้า ติด เส้นแค่นี้เดินได้ยังไง <laughs> นี่ นี่เหรอไปทางนี้เฮ้ยไปได้ยังไงอะอ๋อนี่เหรอ เฮ้ยทางออกแล้วนี่ใช่หรือเปล่า เฮ้ยทางออก รีบขึ้นไปดีกว่า อุ้ยจริงด้วยนี่เหรอ เฮ้ยทางไหนทางไหน วิ่ง ไปที่บ้าน อุ้ย ได้ยินเสียงเชฟเหรออ้าวนั่นไง นั่นไงเราไปที่ไหนอะบ้านอยู่ไหน ฮัลโหล my home อ้าโดนจับแล้ว เอาใหม่นะ เราจำได้ว่าเราเจอเชฟจากฝั่งนั้นใช่ไหมเราลองวิ่งทางนี้ดู เอาแล้วนะมืดแล้ว เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว ไม่เอานะมองไม่เห็นข้างหน้าเลยอ้าเชฟมาเร็วมากค่ะเชฟค่ะยังจัดจานไม่เสร็จเลยค่ะเออไม่นะป้าป้อม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวโอ้ ออกมาได้แล้วโอ้เกือบไปแน่ เฮ้ย เราหนีออกมาได้แล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ไง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อย กว่าจะออกมาได้นะ นี่ไงประตูทางออกฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าโอ้ my god โอ้ยโอ้ยทำไมมันเหวี่ยงแรงขนาดนี้เนี่ยโอ้ยดูเฮ้ยชิงช้าผีสิงป่ะเนี่ยอะโอ้ยกลับบ้านดีกว่านี่ไงประตูทางกลับบ้านแน่นอนว้าไปเลยว้า